เรื่องแรกก็คงจะต้องเป็นเรื่องของการประท้วงฮะที่สามเหลี่ยมดินแดง สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยท่านผบ.ตร.ก็มีนโยบายรื้อถอนตู้คอนเทนเนอร์บริเวณถนนวิภาวดี พร้อมปรับมาตรการควบคุมเยาวชนก่อเหตุความวุ่นวายบริเวณแยกดินแดง นะครับ ก็ตู้คอนเทนเนอร์นี่มันก็ ไปขวางการจราจรอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็ทำให้ประชาชนเขาเดือดร้อนแถวแถวแยกดินแดงนะครับ ท่านผบ.ตร.ก็เห็นว่า นะชุมชนเขาร้องเรียนแล้ว กลายเป็นบริเวณสามเหลี่ยมดินแดงกลายเป็นสนามรบ นะครับมีทั้งกระสุนยางเสียงดัง นะฮะแล้วก็อะไรแก๊สน้ำตาชาวบ้านเขาได้รับความเดือดร้อนคนแก่เอ่ยเด็กเอ่ยอะไรต่างๆได้รับความเดือดร้อนกันทั่วหน้า เขาก็ติดป้ายประท้วง นะครับนะ เขาก็ด่ารัฐบาลนะพูดง่าย ว่าการบริหารจัดการต่างๆเนี่ยทำไมต้องมาตั้งตู้คอนเทนเนอร์แถวๆนั้น นะครับ นะชาวบ้านก็ด่าทอนะฮะ เพราะไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญเข้าใจว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ ดังนั้นผบ.ตร.ก็เลยว่ายกออกไปดีกว่านะเพราะชาวบ้านเขาเดือดร้อน นะครับเอาไอ้ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยออกไป และไอ้บริเวณดังกล่าวมันก็มีแต่พวกวัยรุ่นเยาวชนทั้งนั้น ที่จับมานี่ก็เป็นไงเยาวชน17คนจับมาได้24นะครับก็คือพูดง่ายเกินครึ่งเป็นพวกเยาวชน นะอายุไม่เกิน18ปี ก็เป็นพวกวัยรุ่นทั้งนั้นนะ และตรงนั้นก็เหมือนกับการจัด festival หมายถึงเทศกาลลอยกระทงขึ้นปีใหม่อะไรทำนองนี้ เทศกาลสงกรานต์เหมือนพวกลอยกระทง จุดพลุจุดอะไรต่างๆประท้วงประทัดกัน ระเบิดเพลิงระเบิดปิงปองกลายเป็น เหมือนงานเทศกาล นะไม่เหมือนการชุมนุมประท้วงทั่วไปเพราะคนเหล่านี้ ส่วนใหญ่เป็นคนที่อายุน้อยอายุไม่เกิน18ปี นะครับเพราะฉะนั้น วิธีการในการแก้ปัญหาเนี่ยของตำรวจต้องเปลี่ยนไป จะไปใช้แก๊สน้ำตากระสุนยาง นะครับ นะครับหรือไปทำอะไรที่มันรุนแรงเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะสมนะครับนะเพราะฉะนั้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ปรับ ให้ใช้วิธีการสำหรับเด็กและเยาวชน นะครับนะเพราะว่า ถ้าทำอะไรรุนแรงนี่สังคมก็ประนามใครประนามตำรวจ ถึงแม้จะไม่มีพยานหลักฐานชัดเจนว่าตำรวจไปเกี่ยวข้องกับการยิงเยาวชนหรืออะไรต่างๆ แต่พอมันมีการได้รับบาดเจ็บเข้ามานะ ยิงคอยิงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ นะสังคมก็มุ่งไปที่ตำรวจตำรวจก็กลายเป็นจำเลยของสังคมทั้งๆที่ยังไม่ได้มีพยานหลักฐานชัดเจนเลยว่าตำรวจไปเกี่ยวข้องหรือไม่คือตอนนี้ตำรวจลำบาก คนก็ด่ากันหนักเลยนะ นะครับ คนด่าตำรวจเยอะเพราะนั้นก็นะ ก็ส่วนหนึ่งก็เห็นใจตำรวจอีกส่วนหนึ่งก็เห็นใจผู้ประท้วงเห็นใจชาวบ้าน เพราะฉะนั้นก็ตำรวจก็ต้องปรับยุทธวิธีว่ายกไปนะครับ นะ เด็กๆเขาจะได้ไปถึงหน้าบ้านนายกนะครับแบบที่ศิระบอกนะโอ้โหจะไปลงทุนอะไรขนาดนี้ นะเกิดความวุ่นวายในชุมชนสามเหลี่ยมดินแดงแบบศิระพูด นะครับถ้าจะป้องกันคนคนเดียวแค่นายกเนี่ยปล่อยเขาไปเลยครับ นะผมก็เห็นด้วยกับนายศิระนะก็ปล่อยผู้ชุมนุมเนี่ยไปถึงหน้าบ้านนายกไปเลยเขาคงเข้าไปไม่ได้แล้วข้างในมันเป็นค่ายทหาร นะครับ นะไอ้ความวุ่นวายความรุนแรงต่างๆเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องไปอยู่ในชุมชนสามเหลี่ยมดินแดงแถวๆนั้นเป็นชุมชนมีแฟลตมีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย นะครับทั้งเสียงดังคนแก่คนเฒ่าคนป่วยเสียงดัง อึกกระทึกคึกโครมฉีดน้ำฉีดอะไรต่ออะไร พุตะไลโอ้ จะหลับจะนอนยังไง ผมก็มีเพื่อนอยู่แถวนั้นเนี่ย นะเขาก็โทรมาบอกลำบากนะชาวบ้านก็โทรมาร้องเรียนบอกโอ้โหไม่ไหว นะ ทำไมทางราชการทำไมตำรวจถึงปล่อยตรงนั้นเป็นสนามรบ รบกันทุกวันไม่มีที่อื่นหรือไง นะครับมันเป็นชุมชน นะครับนะชาวบ้านด่ากันหนักๆก็ทำไมทำมาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ต้องปรับ ยุทธวิธีใหม่ นะครับจะนะปรับใหม่เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ ก็ดีครับ ปรับครับไม่ไหว กลายเป็นสำหรับ นะเหมือนเฟสติวัลจุดพลุจุดตะไลกันเต็มไปหมด นะครับนะเข้าใจนะฮะเรื่องแรกก็คือเรื่องของการชุมนุมนะฮะเดี๋ยวผมดูนะครับว่า นะพี่น้องประชาชนแสดงความคิดเห็นอะไรกันบ้าง นะครับนะดูกันหน่อยนะครับ นะครับนะ ก็สวัสดีกันเยอะแยะมากมายนะครับ บอกคนบ้านเดียวกันด้วยคนแปดริ้วนะผบ.ตร.คนบ้านเดียวกับผมนะ ด่ายังไงก็นายกก็ไม่ออก นะครับ ฟังทุกวันครับขอบคุณครับ เข้ามาแล้วก็ช่วยแชร์กันด้วยนะครับนะแชร์กันด้วยนะครับเข้ามาแล้วแชร์กัน นะครับก็มากันทั่วประเทศ แก๊สน้ำตากระสุนยาง ไปโดนเด็กเด็กก็เลยเกิดความแค้น นะครับ นะครับ เวลาเกิดเหตุขึ้นมาในการชุมนุมประท้วงใครเป็นคนสอบสวนตำรวจชั้นผู้ใหญ่ นะครับ จะหวังความเป็นธรรมได้หรือไม่นะสรุปให้ฟังนะ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการชุมนุมประท้วงนะตอนนี้รู้สึกว่ายังมีการประท้วงอยู่นะครับ อันนี้ก็เรื่องแรกนะครับ ที่มาเล่าสู่กันฟัง นะครับ เรื่องต่อไปครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์นะทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะฮะ2ช่องทางนะครับ นะครับวันนี้ TikTok เราไม่ได้จัดนะฮะ นะครับมีเรื่องอะไรครับ ก็ ทนายความของฝ่ายประชาชนเขาก็เตรียมจะฟ้อง ตำรวจ ยิงประชิดตัว นะครับทนายความก็เปิดรับเบาะแสหลักฐานตำรวจยิงจ่อใกล้คนขี่รถจักรยานยนต์ นะครับ นะอันนี้เป็นรายงานข่าวจากไหนเนี่ย จากมติชนสุดสัปดาห์นะฮะ ก็ ใครมีพยานหลักฐานอะไรว่าเห็น ตำรวจยิงประชิดตัวใส่ประชาชนที่ขี่จักรยานยนต์ผ่านหลายนัด นะครับใครมีหลักฐานก็ส่งให้ทนายนี่ทนายเขาว่านะ บริเวณสามเหลี่ยมดินแดง นะครับ ก็ว่ากันไปนายนรเศรษฐ์ให้สัมภาษณ์นะฮะ นะครับ ก็ว่ากันไปนะฮะ นะครับว่าตำรวจยิงจริงหรือไม่อย่างไรก็ต้อง พิสูจน์กันด้วยพยานหลักฐาน นะครับนะผมก็ไม่รู้ว่าใครยิงใครนะ แต่ดูในคลิปมันก็มีคล้ายๆตำรวจอะไรเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ ถ้าจะดำเนินคดีกับตำรวจก็ต้องมีพยานหลักฐานที่ชัดเจน ถ้าพยานหลักฐานชัดเจนก็สามารถดำเนินคดีได้แต่ถ้าพยานหลักฐานไม่ชัดเจน ไม่มีวงจรปิดไม่มีถือไม่มีประจักษ์พยานพยานแวดล้อมอะไรต่างๆนะการดำเนินคดีก็เป็นเรื่องยากอันนี้ทนายเขาบอกว่าใครมีเบาะแสเขาแจ้งไปที่ทนาย นะครับทนายสิทธิมนุษยชนนะก็ว่ากันไป นะครับว่ากันไปนะ ถ้ามีหลักฐานก็สามารถดำเนินคดีได้ นะคนที่ต้องโดนคดีอาญาคือคนยิงคนสั่ง นะครับ นะใครเป็นคนยิงคนสั่งคนนั้นก็ต้องรับผิดชอบถ้าเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบหรือเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ แต่ถ้าเป็นการกระทำที่สมควรแก่เหตุก็ไม่ต้องรับผิดเพราะมีกฎหมายรับรองคุ้มครองเจ้าหน้าที่อยู่แล้ว นะเราพูดกลางๆนะเพราะฉะนั้นก็ดูกันต่อไป ว่าการที่ตำรวจใช้แก๊สน้ำตาใช้กระสุนยาง นะครับ เป็นการควบคุมฝูงชนหรือการสลายการชุมนุมที่ พอสมควรแก่เหตุหรือไม่ถ้าพอสมควรแก่เหตุก็ ไม่มีความผิดอะไรนะครับมีกฎหมายรับรองสามารถทำได้ ไม่ว่าจะยิงรถมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านมาหรืออะไรแล้วแต่เนี่ยตำรวจต้องอธิบายให้ได้ว่า ทำไปเพื่ออะไร ทำจริงหรือเปล่านะซึ่งผมไม่ทราบ ว่าตำรวจยิงจริงหรือเปล่าหรืออะไรต่างๆนะผมก็ติดตามข่าวนะเพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูว่าถ้าเราอยากจะไปดำเนินคดีตำรวจก็ต้องมีหลักฐานว่าตำรวจยิง นะเกินสมควรกับเหตุ นะไม่ได้เป็นการควบคุมฝูงชนไม่ได้เป็นการสลายแต่เป็นการพยายามฆ่าพยายามทำร้ายประชาชนอะไรก็ต้องไปพิสูจน์กัน นะพิสูจน์กันอีกเรื่องยาวนะเพราะฉะนั้นพยานหลักฐานมันก็ต้อง นะครับ มัดแน่น พอสมควรจึงจะสามารถเอาผิดได้เพราะคดีอาญา ถ้ามีข้อสงสัย ก็ต้องยกฟ้อง นะวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสคุยกับตำรวจคุยกับอัยการคุยกับพนักงานสอบสวน นะครับที่รู้จักกันเขาบอกว่า ถ้าขนาดเริ่มต้นสอบสวนพนักงานยังสงสัยเลย นะสงสัยว่าผู้ต้องหากระทำความผิดหรือไม่อัยการก็เป็นไงสงสัย ตำรวจพนักงานสอบสวนก็สงสัยอัยการก็สงสัยศาลเป็นไงยิ่งสงสัยไปใหญ่เลย ถ้าสงสัยตามสมควร นะหมายความว่าสงสัยในสาระสำคัญว่าเฮ้ยตกลงตำรวจยิงหรือไม่ นะครับ ถ้าสงสัยแบบนี้มันก็ต้องยกฟ้องตามมาตรา 227 กฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาวรรค 2ถ้ามีเหตุอันควรสงสัยตามสมควรคือสงสัยว่าใช่คนร้ายหรือเปล่าใช่คนยิงหรือเปล่า นะศาลก็ต้องยกประโยชน์แห่งความสงสัย ให้จำเลยก็คือยกฟ้อง เพราะฉะนั้นถ้าทนายความศูนย์สิทธิมนุษยชนจะฟ้องร้องดำเนินคดีตำรวจ ที่เรียกว่าตำรวจคฝ.เนี่ย โดยเฉพาะคดีอาญาต้องปราศจากข้อสงสัย ใช่เลยชัดเจนตำรวจเป็นคนยิง นะใช้กระสุนจริงใช้ปืนจริง โดนบริเวณตาบริเวณร่างกายลำตัวลำคออะไรก็ว่าไปของผู้เสียหายนะครับ ถ้าปราศจากข้อสงสัย 100% ว่าตำรวจใช่คนร้ายอันนี้ก็ฟ้องได้เอามาตัวมาลงโทษได้แต่ถ้าเกิดว่า พนักงานสอบสวนก็สงสัยอัยการก็สงสัยศาลก็สงสัยก็ยกฟ้องอันนี้คือการให้ความรู้กับประชาชนในเรื่องกฎหมาย